พามาชมต้นชุมแสงครับหรือว่าแสงแห่งเงินทอง แสงแห่งโอกาสแสงแห่งความสำเร็จครับชุมแสงต้นนี้เป็นชุมแสงโบราณครับเป็นชุมแสงที่ดูแล้วคลาสสิกครับเป็นชุมแสงที่ดูแล้วลงทรงคุณค่ามากๆครับใช้พื้นที่ในการปลูกประมาณสัก3เมตร50เซนติเมตรครับลำต้นหน้าร่วม 40 นิ้วครับเป็นชุมแสงโบราณครับท่านไหนที่กำลังมองหาไม้ที่มีความเป็นสิริมงคลสูงครับให้ร่มเงาได้อย่างดีครับและก็นำไปวางที่บ้านท่านนั้นดูทำให้บ้านท่านนั้นดูคลาสสิกครับดูสวยงามและดูทรงคุณค่าครับให้ความร่มรื่นให้ความเขียวขจีให้กับบ้านท่านครับให้กับลูกน้องบริวารได้อาศัยร่มเงาของต้นไม้ ต้นชุมแสงต้นนี้ครับเป็นอีกหนึ่งคำตอบที่โชว์รูมไม้เอกชลบุรีครับได้ตระเตรียมไว้นะครับต้นนี้มีทั้งต้นมอสต้นเฟิร์นครับขึ้นไว้ปกคลุมเต็มไปหมดเลยครับท่านไหนมีน้ำตก ท่านไหนมีสวน tropical ครับสวนที่มีความชื้นสูงครับชุมแสงต้นนี้เป็นอีกหนึ่งคำตอบที่ทางโชว์รูมไม้เอกชลบุรีได้เตรียมไว้นะครับผ่านมาบางแสนครับผ่านมาจังหวัดชลบุรีครับแวะมาชมต้นเป็นๆครับแวะมาสัมผัสต้นจริงๆได้ที่โชว์รูมไม้เอกชลบุรีครับคิดถึงไม้สวย คิดถึงไม้เด็ดคิดถึงทางโชว์รูมไม้เอกชลบุรีครับ